ดีค่ะพี่น้องมาแม่มาเตรียมตัวสวดมนต์นำป้ามาแม่ใกล้สิหกโมงแล้วมาเด้อมาเด้อมาทำสร้างกุศลนำป้าเด้อสร้างกุศลสร้างบารมี ตอนเฮาบ่เจ็บบ่เป็นพี่น้อง อยากได้อยากได้เงินป้าหันเฮ็ดจนว่าห่วยมื้อละสี่รอบห้ารอบมื้อละแปดรอบก็มีทำงานนั่นพออันเจ้าของเฮ็ดบ่ได้บาดนี้พอมือเจ้าของมาล็อกพอเจ้าของมาเจ็บท้องพอเจ้าของมาเป็นบาดนี้ โอ้ยบ่อยากได้เลยเงินคำบาดนี้หั้นบ่อยากได้เลย แต่ว่าก็มีอยู่ล่ะว่าอยากได้อยู่หั้นล่ะจักนิดจักหน่อยพอได้กินไปมื้อๆบ่รวยก็อย่ามันดอกขอแต่ว่าร่างกายเราบ่เจ็บบ่เป็นพอพี่น้อง ป้าเลยบ้าว่าหรือว่าเป็นนำกรรมเก่าบ่ตั้งแต่ชาติปางก่อน ก็เลยบำเพ็ญเพียรให้เขาบัดนี้ตั้งแต่ปีห้าหกแหมพี่น้อง ไปหาหมอก็บ่เซาแหม ไปหาหมอหม้องใดหม้องใดเขาก็บ่รู้จั่งซี้นะ แต่ตั้งแต่ป้ากลับมาเมืองไทยป้าก็มาสวดมนต์ป้าก็มาแผ่เมตตาก็กินไอ้พวกน้ำสมุนไพรที่ว่าใบยานอกยานางน้ำบักหุ่งจั่งซี้แหละ พวกขิงพวกข่าจั่งซี้ป้ากิน เออ คือสิไคๆบัดนี้เจ็บท้องก็คือเบาๆลง แล้วก็คอนี่เฮาคอเฮานี่ตั้งแต่กี้หั้นโอ้ยกลางวันก็เจ็บกลางคืนก็เจ็บ ตั้งแต่ป้ามากินอันสมุนไพรนี่คือสิไคๆลงบาดนี้ค่ะยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็คือจั่งบ่อันเจ็บปานใดคอค่ะ พากันบำเพ็ญเพียรแหน่เด้อพี่น้องเด้อพากันสร้างกุศลสร้างบารมีแหน่เด้อคันซั้นบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยยามเราเจ็บเราเป็นมาพู้นน่ะยามเราบ่เจ็บบ่เป็นมันแม่นอยู่ยามเราอยู่ดีมีแรงพอยามเราบ่อยู่ดีมีแรงน่ะป้าโอ้ยหวังมาเป็นบางอย่างหั้นโรคที่ว่าเขาเจ้าฮิตกันหั้นโอ้ยแฮ่งบ่อยากได้หยังเลย ตายตายตายเป็นแบบนี้ว่าแต่งตัวสิสวดมนต์พี่น้องมาเด้อมาเด้อทาแต่ลิปสติกกับเขียนแต่คิ้วนี่ล่ะ แก้มบ่ได้ทาเด้อแก้ม ทาแต่แป้งอย่างเดียว ผมมันก็ <laughs> คันหวีขึ้นมาพี่ผัดคือกันแล้วกับอันย้านผีหลอกคันหวีลงมานี่ผัดเรียบแน่ เป็นตั้งแต่มีเกิดพู้นน่ะหมู่เขาเจ้าเว้าให้ผมคือเป็นจั่งซั้นว่าซั้นเพิ่นว่าเอาเป็นจั่งซี้ตั่วเนาะมันเป็นตั้งแต่มื้อเกิดพู้นแหละเป็นเป็นวักเป็นวักอยู่วักมานี่ก็ลงมานี่ก็มาวักมานี่อีก ลงมาพี่บัดนี้แต่ว่าหม้องนี้ผมมันหล่นมาเด้อพี่น้องเด้อมาสวดมนต์นำป้าเด้อนำหม้องนี้แล้วบ่เซาเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้เอาอิหยังทามันจั่งสิเซาพี่น้อง จ้า ขอบคุณหลายๆ ฝากติดตามแหน่เด้อ ช่อง YouTube ก็มีได้พี่น้อง ตองเก้าเก้าเก้าฟ้าลิขิต สวดมนต์เป็นภาษาเทพนะ เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้าไปเบิ่งเด้อช่องป้าเด้อ